สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล สมม่อนชิโร่งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขวิ่งบน หก สาม เลขชุดหวยพวง หก สาม สี่ เจ็ด เก้า ชุดสามตัว เจ็ด หก สาม เจ็ด เก้า สาม สี่ เจ็ด สาม ชุดสองตัว หก สาม เก้า สาม เจ็ด สาม ล่างให้วิ่งศูนย์กับสอง ชุดสองตัวล่าง ศูนย์ สอง เก้า สอง หนึ่ง สอง เลขฝันเจ๊นุ๊ก เจ็ด สาม ห้า เจ็ด เลขธูปเจ๊ฟองเบียร์ หก สาม แปด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ